คุณผู้ชมค่ะวันนี้เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะทางด้านของคุณแม่พี่แตงโมภัทรธิดานะคะได้ไปให้สัมภาษณ์นะคะในรายการของพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็มีการโฟนอินพูดคุยกับพี่แอนนาล่าสุดนะคะทางด้านของพี่แอนนาค่ะได้มีการออกมาไลฟ์พร้อมกับร้องไห้แล้วก็ขอโทษคุณแม่พี่โมนะคะพร้อมกับบอกว่าจะไม่ขอเข้ามาก้าวก่ายอีกแค่อยากจะทำหน้าที่เพื่อนให้ดีที่สุดค่ะ หลังจากคุณแม่พนิดาคุณแม่ของพี่แตงโมภัทรธิดาได้ออกรายการดังของพี่หนุ่มกรรชัยถึงกรณีที่ให้อภัยเพื่อนสนิทอย่างพี่แอนนาและฮิปโปแค่ 50% เพราะไม่เคยบอกหรือว่าปรึกษาอะไรแล้วก็ยังขอเปลี่ยนสถานที่จัดพิธีศพจากนั้นค่ะพี่หนุ่มกรรชัยก็เลยต่อสายหาพี่แอนนาเพื่อพูดคุยกันถึงเรื่องดังกล่าวพี่แอนนาก็เปิดเผยค่ะว่าขอจบแล้วก็ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับเรื่องงานศพของพี่แตงโมต่อมาค่ะพี่แอนนาก็เลยได้ไลฟ์ผ่าน Facebook ส่วนตัวพร้อมกับร้องไห้แล้วก็เล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะว่าจะบอกทุกคนว่าเรื่องที่หลายๆคนโทรมาถามขอหยุดไม่ขอพูดอะไรแล้ววอนขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าไปต่อว่าคุณแม่จากนี้แอนนาจะหยุดและจะไม่เข้าไปก้าวก่ายอีกแล้วอยากขอโทษแตงโมที่อาจจะทำได้ไม่ตลอดรอดฝั่งเจตนาที่ออกมาพูดเพราะว่าอยากทำหน้าที่เพื่อนให้ดีที่สุดเท่านั้นค่ะ
คือไม่ต้องโทรเข้ามาถามแล้วนะฮะ ขอหยุดไม่ขอพูดอะไรแล้ว ขอเคลียร์ตัวเองแค่เรื่องเดียวก็คือเมื่อวานนี้แอนนาเนี่ยมีการโทรหาคุณแม่แอนนาโทรหาคุณแม่จริงๆ โทรไปเพื่อที่จะบอกว่าคุณแม่อยากเปลี่ยนสถานที่จัดงานศพไหมเพราะว่าสถานที่เดิมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กว้างมากแล้วอาจจะรองรับคนไม่พอแค่นั้นค่ะ แอนนาไม่ได้โทรไปหาสื่อหรือว่าบอกสื่อที่ไหน ขอกลับทุกคนอย่าไปพูดอะไร ไม่ต้องไปพิมพ์อะไรหรือว่าอย่าไปว่าแม่แอนนาจะไม่เข้าไปก้าวก่ายอะไรทั้งสิ้นพอเราได้ยินสิ่งที่เราได้ยินวันนี้เราก็ยอมรับว่าเราก็เสียใจ แล้วก็เราอาจจะต้องคุยกันใหม่ว่าเราขอโทษโม ที่เราอาจจะทำได้ไม่ถูกไม่ตลอดรอดฝั่งตั้งแต่แรกคือไม่มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีกับคุณแม่เลย เจตนาเราก่อนหน้านี้ที่เราออกมาพูด เราคิดว่ามันจะขับเคลื่อนด้วยกันที่ว่าพลังมวลชนขับเคลื่อนกันช่วยกัน ให้คนมาสนใจคดี แล้วก็ออกมาตามหาความจริง แต่ว่าเราคิดว่าเราทำหน้าที่เพื่อนอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว หลังจากนี้มันไม่มีอะไรที่เราจะต้องทำอีกแล้ว